สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซัวซอง662ครับ ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วครับ ที่ผมได้โม้ไปว่าชุดปั๊มลมแอร์บัดราคาประหยัดเนี่ยมันดีมากมาย <laughs> ก็วันนี้เราต้องมาพิสูจน์กันหน่อยครับ ด้วยการทำงานที่มันละเอียดมากขึ้นครับ เพื่อแสดงศักยภาพของปั๊มลมชุดนี้ ด้วยการทำกันดั้มครับ ตัวนี้เป็น Age1 ของ daban ครับ เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ดูดีเลย ก็แวะคุยกันสักนิดนะ ชิ้นงานบางชิ้นมันหาที่หนีบไม่ได้ครับ ผมใช้วิธีคือนี่แหละเทปกาวสองหน้าแปะเข้าให้อย่างนี้ ก็ตัวนี้ผมใช้สีที่ดีๆอยู่หลายสีเลย ตัวนี้ผมจำเป็นต้องซื้อสีที่มันดีๆหน่อยครับ ใช้สีของลาดิชกับสกันหลายจุดเลย ทุกท่านครับ ก็เกิดความผิดพลาดในการทำงานขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ผม ได้รองพื้นผิดครับ รองพื้นเป็นสีเทาเข้มนะครับ ก็พอพ่นสีเหลืองออกมาปุ๊บ มันได้เป็นสีเหลืองแบบ นี้ มันเป็นเหลืองแบบ สีแบบเหลืองปฏิกูลนะครับ ไม่สวยอย่างแรงเลยครับ ก็ต้องมา นี่ล้างสีออกด้วย น้ำยาล้างสีสเปรย์ ซึ่งใช้งานง่ายสุดๆ เขย่าก่อน ฉีดลงไปเลย นี่ รอแป๊บหนึ่ง บางท่านอาจจะไม่รอ ก็คือฉีดแบบล้างออกไปเลย แต่ผมรอฮะ รอก่อน ให้มันกัดสีก่อน ประมาณ 30 นาที พอกัดสีออกก็ ล้างเลย ฉีดแบบล้างเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม หลุดแล้ว ชั้นสีเหลืองคือชั้นพลาสติกครับ ชั้นสีดำคือชั้นรองพื้นชั้นแรก นี่ฮะ ง่ายสุดๆ ครับ ดีนะที่สีเหลืองมันมีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นสีเหลืองมีแค่ 7 แต่ชิ้น มันก็ไม่เยอะ ไม่งั้นก็ต้องล้างกันเหนื่อย โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แล้วกันเนาะ สีเหลือง เสร็จแล้วครับกับการทำสีกันดั้ม daban 1:100 ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 บาทครับ ก็อย่างที่เห็นครับก็มีมือ ถือปืนอะไรอย่างนี้ แล้วก็บีม 2 เล่ม มีด 2 เล่มครับ ก็พูดถึงการทำสีนะครับ ผมพยายามจะเลียนแบบ ตัว Perfect Grade นะครับ พยายามจะตัดสีเทาลงไปในชิ้นงาน ซึ่งผมก็เลือกสีเทาผิดครับ ผม เลือกเป็นสี เยอรมันเกย์ <laughs> มันเป็นเทาแบบเข้มครับ ซึ่งจริงมันต้องเป็นเทาอ่อนนะ ปัญหาที่เจอจริงๆคือปัญหาสีเหลืองครับ ตอนพ่นสีเหลืองผมใช้ ไอตัวเทาเข้มนี่แหละรองพื้น มันก็เลย ออกมาเป็นเหลืองแบบ ไม่สวยเลยครับ ก็ต้องมา ลอกสีทิ้งกันไป คือสเปรย์ลอกสีเนี่ย มันมีความ รุนแรงนะ ต่อเนื้อสีและก็เนื้อพลาสติกด้วยครับ ดังนั้นเวลาใช้เนี่ยครับ ก็ฉีดพ่นให้สีมันหลุดเสร็จก็สะบัดหน่อยนึงให้ตัวน้ำยามันหลุดออกจากชิ้นงานครับ แล้วค่อยเอาไปผึ่งเนาะ อย่าปล่อยให้มันแช่อยู่อย่างนั้น เดี๋ยวมันจะกัดเนื้อพลาสติกเสียหายอีกเนาะ ก็พูดถึงสีที่ใช้แล้วกัน ใช้ทั้งสีที่ มียี่ห้อ แล้วก็สีที่ลดต้นทุนด้วยครับ สีเหลืองใช้ของสกัน สีแดงของสกัน สีขาวใช้ของลาดิส สีเทาใช้ของสกัน สีเขียวของซามูไร สีแดงของเลแลนแดง P5 นะครับ แดงเคลียร์นะครับ เอามาพ่นที่ตัวบีม แล้วก็สีน้ำเงินใช้เลแลน L24 รองพื้นสีดำเลแลนจำรหัสไม่ได้ครับ ดำเงา ที่เจ็บตัวสุดคือ สีโครมครับ สีโครม 30 มิลลิลิตร 200 กว่าบาททุกท่านครับ คือแพงอะ แต่มันใช้นิดเดียวครับ ไม่เป็นไร คือบางทีเราจะไปลดต้นทุนมากมันก็งานเราก็ออกมาไม่ดีอะครับเนาะ ก็ต้องลงทุนบ้าง โอเคครับ สุดท้ายนี้เนาะ ก็คาดหวังว่าทุกท่านจะสนุกกับวิดีโอนี้ แล้วก็ เรียนรู้ข้อผิดพลาดต่างๆไว้ด้วยกัน ครับผม ทางนี้ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ